ร้านมึงอ่ะมีอะไรน่าแดกมั่ง
ก็น่าทานทุกอย่างแหละครับ
<laughs> อันนี้เลย พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอมึงไม่ต้องมาพูดเพราะกับกูนะ กูถามว่าร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้าง
แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
<laughs> พูดแดกเหรอพูดแดกเหรอฮะมึงพูดแดกกับใคร มึงไปเอาเบียร์มาขวดสิ เฮ้ย อันนี้เลย เย็นเย็นนะ
เดี๋ยวใส่น้ำแข็งเย็นแน่แน่ มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เฮ้ย มึงเด็กที่ไหนวะ
ลาดลีครับ
เอา มึงเด็กลาดลีเหรอ
ครับ
แล้วทำไมไม่บอก คนบ้านเดียวกันเอาคนละครึ่ง เอาเลย แล้วทำไมไม่บอกวะว่าบ้านมึงอยู่ลาดลี เออ อยู่อำเภออะไร
โพรามครับ
ฮะ แล้วเรียนที่ไหน
โพธาครับ
สัตว์เอ้ยมึงเรียนโรงเรียนเดียวกูเลยนะเนี่ย แล้วทำไมไม่บอกวะว่ามึงเรียนโรงเรียนโพธาหมดแก้ว ทีหลังบอกสิวะว่าเรียนอยู่โพธา ศิษย์เก่าโรงเรียนเดียวกัน